เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผม Star Zea Channal แล้วก็อยู่กันในเกม Pokemon Elite Redux เป็น part ที่3เนาะถ้าไม่ผิดโอเคเดี๋ยว part นี้เราก็จะมาสู้กับยิมหินกันนั่นเองนะเดี๋ยว ผมว่าผมจะไปเอาโปเกมอนมาเพิ่มเติมก่อนเพราะว่าตอนนี้โปเกมอนของเรามันยังมีแต่แบบ normal ตั้ง2ตัวนะซึ่ง กระแสใน part ที่1นะครับผมว่ามันดีขึ้นเลยมากเลยนะจากแต่ก่อนเพราะว่า แต่ก่อนนี่ช่องผมนี่คนดูไม่ได้ขึ้นมา300-400เร็วขนาดนี้นะ ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าผมตัดต่อเยอะมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเดี๋ยวหาโปเกมอนเพิ่มเติมกันดีกว่านะ ในนี้นะมีตัวนี้น่าสนใจนะเป็นโปเกมอนเผาเดียด้วยโปเกมอนไหนโปเกมอนใหม่ อยู่ไหน น่าอยู่ในนี้ใช่ปะ โอเคเอาเป็นว่าผมค่อยเอาใส่เคี้ยวกันนะเพราะว่าการตัดต่อ layout นี่ผมขี้เกียจมากเลย ถ้าจะเล่นตัวอะไรก็ค่อยเอาใส่ทีเดียวนะสงสารตัวเอง ใช่ต้องใช้คำว่าสงสารตัวเอง อันนี้คือผมเอามาเฉยยังไม่ได้เอาเข้าทีมอุ้ยไอ้นี่ ฟิกกี้แบ็กใช่ป่ะ อันนั้นเล่นเอามาก่อนเอามาไว้ก่อนไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า ซึ่งในถ้ำนี้เป็นถ้ำน้ำแข็งก็มีแค่ถ้ำน้ำแข็งฮะมีว่าไอ้มี มันชื่ออะไรนะร่างสองยูคิโนโอป่ะ ถ้าไม่ผิด น่าชื่อว่ายูคิโนโอ แล้วก็มีพวกนี้ด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปโซนของฝั่งขวาดีกว่านะเป็นว่าตัดไปตอนถึงโซนนั้นเลยแล้วกันนะ โอเคฝั่งนี้แหละ ไหนขอดูหน่อยนี่ไงมีตัวนี้ด้วย สกิโดสปะสกิโด นี่ลูคาริโอ อันนี้ก็อยากเล่น ผมน่าจะเคยเล่นลูคาริโอไปแล้วแต่ว่าน่าจะอีกช่องหนึ่งที่มันโดนแบนไปแล้วนะ แล้วก็มีคนเคยแนะนำผมถึงเกม โปเกมอน Soul Silver XD Randomizer Nuzlocke ที่มันสุ่มทุกอย่างจริงแบบมั่วมั่วไปหมด แบบโคตรมั่วเลยอะคือแบบธาตุของโปเกมอนก็สุ่มท่าของธาตุ ธาตุของธาตุดิธาตุของธาตุก็สุ่มท่าของโปเกมอนก็สุ่มสุ่มทุกอย่างเลยผมไม่รู้สัตว์สุ่มหรือเปล่านะ โอเคแล้วก็มีตัวนี้ด้วยผมอยากเล่นนะโซรัว ใช่อันนี้ก็อยากเล่นเอามา โซรัวแหละโอเค เอามาเลยใช่ปะ ขอดูก่อนนะว่าโซรัวมีอยู่ไหน โอ้30ว่ะ22ว่ะ20โอเค เอาจริงนะคงมีแค่อูเปอร์เนี่ยที่ได้งาน นี่มันอีโวนี่ใช่อุ้ย โอ้ถูกใจผมยิ่งนัก <laughs> คืออะไรทำไมถึงบอกว่าถูกใจผมยิ่งนัก คือถ้ามันอีโวนี้ได้เลยเว้ยผมก็ไม่จำเป็นต้องไปตัดต่อใน layout ทีหลัง ใช่เราก็อีโวนี้ไปเลย เฮ้ย อย่างนี้เลยวะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห นี่ก็จะมี cutscene อะไร มีดัมนะครับ อันนี้ ability ดูดน้ำใช่ปะไม่ใช่ ดูดน้ำ water absorb เฮ้ย water absorb water absorb อ่ะ มันอันที่3ใช่ แล้วก็มี Luck Skin ด้วยเว้ย อันนี้ poison touch โอ้โห poison touch แล้วกัน ตัดน่าจะต้องเป็นบวก speed เฮ้ย attack บวก attack พูดผิด แล้วก็ดูจาก stat แล้วมันไม่ใช่ตัวที่หนาอะไรมาก เพราะฉะนั้นเรา อ่ะ มันไม่เร็วนะ ผมก็จะไม่ให้ speed มันเท่าไหร่แล้วกัน แล้วก็ เป็นธาตุดินเนาะ เดี๋ยวผมเรียนท่าให้มันด้วย ยิมต่อไปเป็นยิมต่อสู้เนาะ ไอเนี่ยจะเป็นวาทีธาตุน้ำของเรา ใช่ ไอตัวด้านล่างเนี่ยแหละ ตัวเนี้ย เดี๋ยวในอนาคตไอนี่ก็อาจจะได้โดนไล่ออก เพราะฉะนั้นนี่ไปก่อน ไอนี่ไม่รู้เอามาทำไมมันอีโวยังไม่ได้อะมันเลยยังไม่เก่ง ใช่ อะไรไงผมเผลอพูดเลยแล้ว แล้วคนนี้อะไรเนี่ยเขามีทำอะไร ไป นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวสู้ยิมกันก่อนนะ เดี๋ยวขอเรียน move ให้กับไอ้ มันชื่อว่าอะไรนะ ไอ้ตัวธาตุดินพิษตัวใหม่ของเรา มันชื่อว่าครอไซป่ะ ใช่ เดี๋ยวขอหาท่ามันก่อน นี่ โอเค เรียนท่ามันได้แล้วแหละ เป็นไอ้นี่นะ เป็นท่า ผมเรียนท่านี้ให้มัน Stealth Rock Earthquake Poison Tail แล้วก็ Iron Head ส่วนไอเทมผมติด Air Balloon ให้มันนะ เดี๋ยวเผลอโดนนินตายอะไรเงี้ยเออ ส่วนอีนี่ยืนเกาะเบาะไปก่อนแล้วกันจนกว่าจะถึงช่วงที่มันต้องอีโวนะ ซึ่งโปเกมอน Elite Redux นี้ <coughs> เราไม่สามารถเดินตรงไปสู้กับหัวหน้ายิมได้เลยนะ เดี๋ยวมันง่ายเกินไปใช่ เราต้องสู้กับ เหล่าลูกยิมทั้งหมดก่อน เราจะรอเรือทำไมวะเนี่ย รอลิงเว้ย เออไว้แล้วลืมโอเอปอมขึ้น เยี่ยมไปเลย ในทางด้านของเอปอมนะผมได้เรียน Low Sweep ให้มัน โอ้โห อย่าเรียกนี่ว่าการโจมตีนะครับนะ โอ้ Earthquake โอ้ยเบาว่ะเบาเบาเบา นี่ กำลังจะบอกว่านี่เห็นสีแดงๆนึกว่าเรา buff attack มา ที่ไหนได้เรา buff อะไรรู้ไหม buff special attack ขอร้องละอย่าลด attack ก็พอกับ โอ้นั่นไงวะเนี่ย ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่าน ไปไปกลับไปก่อน โอเค มาแล้วผมติดไอ Air Balloon ให้คอยสตาร์มันเลย คอยไซส์คอยไซส์ไม่ใช่คอยสตาร์มันเลยไม่โดน ท่านะ มันเลยไม่โดนพวกท่าดินทั้งหลาย ใช่ โกงอยู่ แต่เมื่อกี้เห็นว่าโดน Brick Break ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ Brick Break นี่ มันชื่อท่าอะไรนะ Knock Off ใช่ในเป็น Knock Off สับแล้วก็ของหลุดนะเป็นท่าตีแล้วก็ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามของหลุดนะ ข้อดีของไอ้คอไซเนี่ยมันตีแรงมากแล้วมันก็หนาด้วยระดับหนึ่ง ส่วนข้อเสียเหรอ ก็มันเนี่ยมันช้า แล้วก็อบีอีกอันหนึ่งที่โกงพอๆนะก็คืออบี Poison Touch ไม่ใช่ Poison Touch นี่ Luck Skin นะ คือถ้ามาแตะตัวนี่มีโอกาสตายได้สูงมากเลยเพราะว่ามีโอกาส 30% ที่จะโดน Poison Touch แล้วก็จะโดนลดเลือด1 ใน 8จากอบิ Luck Skin นั่นเองนะ ขออวยหน่อยเหอะนะสำหรับคนที่จะสู้ยิมหนึ่งก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะ แต่ก็ระวังนะครับนะเพราะว่าธาตุมันเป็นดินพิษนะมันก็ โหโคตรหนาเลยไอ้นี่โคตรหนาเลย Weak Armor เนี่ย แต่ธาตุมันก็เป็นดินพิษนะมันก็มีโอกาสที่จะโดนดินสวนตายได้เช่นกันเพราะว่าธาตุดินไม่ได้ต้านธาตุดินใช่ นี่แหละข้อเสียหลักๆมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะแต่ก็ แค่นั้นแหละเพราะธาตุหินส่วนใหญ่ก็มีธาตุดินเสริมให้ แล้วไอ้นี่มันจะเร็วไปไหนวะเนี่ยเมื่อกี้มันเร็วกว่าเกียร์ดอสเลยอะ ด้วยความสามารถ Moxie ของเกียร์ดอสนะมันจะบวก attack ขึ้นเรื่อยๆนะทุกๆ turn หลังจากที่เราฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าฆ่าได้หนึ่งก็จะบวก Moxie ก็จะบวก attack ให้หนึ่งระดับเนาะก็ค่อนข้างโกงเลย นี่เนี่ยครับปลาไหลเรา <laughs> ใช่ปลาไหลเพราะว่าเกียร์ดอสมันไหลไหลคิวรัวๆแล้วก็เป็นปลาไหลด้วย ไปกันต่อนะ ผมบอกเลยนะครับนะว่าผมอาจจะอวยเยอะไปนิดนึงนะแต่เกราดอสก็มีข้อเสียเหมือนกันตรงที่มันก็เป็นน้ำดินน้ำแล้วก็บินมันแพ้หินใช่ เพราะน้ำไม่ได้ต้านธาตุหินให้ผมก็งงเลยแต่ก่อน โอเค โอ้โหลิงเราเอปอมตีแรงเหมือนกันเนี่ยเอาไม่ตายเว้ยเฮ้ย มันติดเบอร์รี่ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันกินเบอร์รี่อะไรวะบวก speed ป่ะ ใจเย็นเอปอมเรา buff defense โคตรเยอะเลยเมื่อกี้ <laughs> มันแบบ defense น่ะแบบ buff มาอย่างเยอะเพอๆถึกกว่า defense นี่เยอะกว่าจิวรุตอีกมั้ง นี่ให้ดู defense 99อ่ะโอ้โห จริงมันเยอะกว่าจิวรุตอีกแต่ว่าจิวรุตร่างนี้มันถือไอ้นี่เว้ย item มันเรียกว่าอะไรนะEviolite ป่ะใช่นะมันเรียกว่า Eviolite นะเป็น item ที่ถ้ายังไม่ถึงร่างสุดท้ายมันจะไม่ มันจะถึกกว่าปกติเอาง่ายๆ เดี๋ยวโทรศัพท์ผมเป็นไรเนี่ยกดไม่ค่อยติดอีกอะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเมื่อกี้เอปอม <laughs> โอ้ defense 6ระดับบอกเลยนะตอนนี้หนาเท่ากับ2ตัวนี้รวมกันยังหนาไม่เท่ามันอ่ะโอ้โหโคตรหนาคือแบบ ล็อกลัฟรวมกับไอ้ แอคชั่นรวมกันเนี่ยมัน ยังไม่ถึงครึ่งของลิงเราเลย ลิงเราตอนนี้แบบ กลายเป็นแทงไปโคตรหนาใครจะไปตีเข้าวะเนี่ยโอ้โห อ้าวมีแค่ไหนวะ โอเค น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น battle แบบ2 2 v 2มั้งมันเลยอาจจะจบเร็วกว่าปกตินะ โอเคเดี๋ยวเราแวะ save เกมก่อนนะ กด start แล้วก็กด select เพราะว่ามันไม่มีปุ่ม save เกมให้แหละ มา เอาลิงขึ้นเนาะ ตัวแรกนะครับนะเราเอาใครขึ้นดี เกรดขึ้นตัวแรกน่าจะดีสุด เพราะว่าถ้ามันตีตัวแรกตายปุ๊บมันจะไหลได้เลยรัวๆนะด้วยไอบีม็อกซี่ของมันเอง เอาครับงูหินเจอกับ เออว่ะเราไม่มี ผมทำไมผมนึกไม่ออกวะว่ามันจะใช้พายุทรายเพราะว่าถ้าโปเกมอนธาตุหินเหล็กหรือดินอยู่ในพายุทรายมันจะถึกขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้ ใช่ซึ่งมันเป็นหิน ดิน มันก็จะถึกขึ้นตามปกติแหละก็คือมันก็จะถึกขึ้นเอาง่ายๆคือมันหนาแหละแต่เราว่ะลืมไปเกเรดวัตเรา ไม่ใช่น้ำบินมันคือมังกรและก็ น้ำ ทำไมไม่เรียน Dragon Dance ทำไมวะ เฮ้ยไม่มีปะมันมี Dragon Dance ปะถ้าระบำมังกรที่มัน buff โคตรเยอะเลย ใช่ผมน่าจะลืมเรียนให้มันไม่ก็มันไม่มี move ให้เรียนไม่มีท่า Dragon Dance ให้เรียน มาครับตัวนี้ เรามี Iron Tail ครับฟาดหางเหล็กคูณ4ลืมไปครับติดไอ้นี่ติดอะไรนะลืมชื่อเทพมัน Choice อะไรเนี่ย มันติดอะไรนะ Choice Scarf เนาะ Choice เพิ่มความเร็ว คือผมคิดว่ามันช้าไงผมเลยติดเพิ่มความเร็วให้มัน ฟิตได้ เน้นๆครับคูณ4อีเซไกเลยทีเดียว จะไปรอดได้ไงว่าคูณ4อ่ะโอ้โหอีเซไกเลย เอปอมไป โลสวิปคูณ4ใส่มันซะเดี๋ยวฟิกเอากัน อุ้ย นี่ขนาดว่าแบบ ตีไม่เข้าเนี่ยยังแบบ แรงเลยเนี่ยแล้วจะ buff อะไรขนาดนั้น defense ลด speed อีกอะ ไอ้นี่ หยุดลด speed ไอ้นี่เลยเนี่ย เตะต่ำครับ Low Sweep โป่งจบเลย one hit KO ก็ไม่ขนาดหรอกก็มันจะตายอยู่แล้ว คอสแต่ดีๆนะเอปอมบวก defense อีกแล้วลด speed อีกแล้ว ดีๆ defense 4ระดับลดไอ้ลด speed 2ระดับ นี่ เคยทักใช่ไหมว่า part ที่แล้วอ่ะ part ที่แล้วผมเคยทักว่าบวก speed ใช่ไหม part นี้เราไปช็อตกันใช่ปะเนี่ย buff attack แล้วลด speed อ่ะตอนนี้จะตีใครไม่เข้าแล้วเนี่ย เอามาดิ Close Combat ยืนรับเลยโอ้โหโคตรหนาหนากว่านี้มีไหม <laughs> หนากว่านี้มีไหมอ่ะ โอ้โห buff defense ไป4ระดับ หนากว่านี้ไม่มีอ่ะ ซึ่งคลิปวันนี้ก็น่าจะลงเช้าเช่นกันนะเพราะว่ามัน โหนี่มัน5 โมงเย็นแล้ว 17:30แล้ว แล้วดิ นี่คือใจคอนี่คือจะไม่มี บวก speed ให้อะไรเงี้ยวะ ลด speed แล้วเนี่ยโอ้โหเตะต่ำคริ หลังแทบหักขาแทบหักไม่มีขานะ ครับ สวยแล้วติดพิษ มันย้อนเวลาที่แล้วไป full attack มันเร็วกว่าวะ ไม่เข้าเลย พอเลย โอเค เรา Sweep โอ้โห ดูดิเกือบแหก บอกแท็กสวย คราวนี้แกโดนฉันเอาคืนแน่ บอกเลย ตอนนี้ลิงเราถึกตีแรง ถึกทั้งเวททั้งกายภาพแล้วตอนนี้มันมาลดกายภาพไปเมื่อกี้ลดกายภาพ1ระดับลด1บวก2ยังไงก็คุ้มครับ แต่ขึ้นกับดวง เฮ้ยดีนะ attack 4ระดับเลยหรือวะ เฮ้ย โอ้แต่ speed ลดไป4ระดับเช่นกันวะ ส่วน defense เนี่ยอย่างละ3นะ ก็ค่อนข้างเก่งเลย โอ้ Earthquake ว่ะ โอเคไม่ไหวแล้ว อ้าว ชิปแล้วไง ผมรู้เลยมันจะทำอะไรต่อ มันเป็นพิษปะ ผมว่าผมน่าจะเร็วกว่านะ ใช่ปะ เอา Hypnosis โอ้ไม่ว่ะช้ากว่า รอดรอด Fail ทำไม fail อ๋อ มันติดสถานะอีกแล้วลืมไป อุ้ย ขี้ เรื่อยๆหนึ่ง ไม่ตาย โอ้มัน อาบี มันเรียกว่าอะไรวะ อาบีให้มันติดพิษแล้วจะเพิ่มเลือดอะ ไป เราน่าจะเร็วกว่านะ ก็ กดไปสักท่าครับ for play แล้วกัน ลักเพลักเพลัก ดูวิงบีด ลูกนี้กดทันไม่พัน เอ๊ะ แต่มันเป็นดินเนาะ ลืมไป เพลักไป โอเค สวย เดี๋ยว มา ตัวต่อไป เป็นไอ้ปูนี่เอง มาไอ้ปู มึงเจอนี่ Seed Bomb โป้ง one hit KO ผมไม่รู้นะว่าไอ้มันเรียนท่านี้ได้เลยหรือเปล่า คือท่า forward kick ค่อนข้างโกงเลยนะท่า forward kick เนี่ย มันติดคริ 100% อยู่แล้วนะว่าทีมเรามีตัวคริตอนนี้1ตัว ถ้าได้มีตัวนี้บันเทิง แล้วก็เขาจะให้ โปเกมอนไอตัวนั้นนะมันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะ เปิดดูใน PC แป๊บหนึ่งนะ ไหน อ๋อไอ้นี่ มันไม่ใช่ shiny ใช่ปะถ้าจะไม่ผิด ไม่น่าใช่ shiny เนาะ จริงไม่ใช่ shiny แต่ว่าหลังๆมาเขาได้แจก shiny ด้วย พวกนี้แหละ แต่ว่าเป็น shiny เนาะ ใช่ ใครทำคอนเทนต์ล่า shiny ในเกมนี้เล่นแต่ shiny ก็น่าจะง่ายๆอยู่ดอก ไม่น่ายากขนาดนั้น level cap นะครับ อยู่ที่28เองเหรอวะ เฮ้ย ต่ำไปเปล่า 28 เอง ยังไม่อีโวซ้ำ งั้นเราก็ยังไม่เอาฮิโตมิลงแล้วกัน เพราะยังไม่อีโวเนาะ มันยังเล่นไม่ได้นะ โอเค เพราะว่ายิมต่อไปยิมต่อสู้น่าต้องใช้บินไม่ก็ fairy สู้เอา แล้วก็พลังจิตด้วย ลูคาริโอนี่ไม่น่าไปรอดนะ เพราะว่ามัน <laughs> น่าจะโดนต่อยตาย เพราะมันก็แพ้ต่อสู้เหมือนกัน ใช่ มันเป็นเหล็กต่อสู้ มันก็แพ้ต่อสู้ โอเค เดี๋ยวผมขออีโวพวกโปเกมอนเรานี้ก่อนแล้วกันนะให้มันไปถึงร่างสุดท้ายแล้วก็จะคัดตัวด้วยเพราะยิมต่อไปพวกนี้ก็อาจจะมีตัวในตัวนี้แพ้ทาง ไม่นะเอปอม ไม่นะเอปอมเรา แล้วก็น่าจะต้องเอากิราดอสออกด้วยแหละใช่ บ๊ายบายกิราดอสเดี๋ยวค่อยออกรอบนอกแล้ว ตอนนี้ผมตัดต่อค่อยเอาออกใช่ ว่าต้องไปในถ้ำด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอจัดทีมใหม่แป๊บหนึ่งนะก็น่าจะมีตัวที่โดนไล่ออกบ้างแล้วก็อยู่ต่อบ้างแหละ โอเคผมนึกได้ว่ามีตัวโกงอยู่ตัวหนึ่งในถ้ำนี้นะ นั่นก็คือนอยเวิร์นนั่นเองมาเลยนอยเวิร์นอ้าวเฮ้ย โอเคก็มาต่อนะเมื่อกี้ไปกินข้าวมาไปกินซะนานเลยโอ้โห <coughs> เดี๋ยวผมนะได้ไปจับโปเกมอนมาบางตัวเพิ่มเติมนะอย่างเช่นนี่ผมยูบางตัวแล้วก็จับมาเพิ่มเติมอย่างเช่นนอยเวิร์นนี้ที่ตอนแรกผมว่าจะไม่จับแล้วนะเพราะว่ามันเป็นร่าง ธาตุหินกับ ผีเฉยเลยผมเลยไม่จับผมไม่จะว่าจะไม่จับตอนแรกแต่เอาไปมาผมจับเฉยเลย <coughs> ซึ่งเดี๋ยวดูนอยเวิร์นหนึ่งตัวนะครับก่อนนะอีกตัวหนึ่งอย่าเพิ่งไปสนใจนะดูตัวนี้ก่อน <coughs> นอยเวิร์นครับมันเป็น ability ทุก ability ของมันผมแทบจะไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับมันคืออะไรแต่ละ ability ของมันเดี๋ยวนะ เอ๊ะผมเห็นมัน levitate แล้วผมจะติด Air Balloon ให้มันทำไมวะเนี่ย ว่ะเดี๋ยวค่อยแก้นะ ซึ่ง อบิแรกของมันเนี่ยครับคืออะไรเนี่ย Opportunist ป่ะมันเป็นอบิที่ถ้าเพิ่มเลือดจะเป็น priority +1นั่นเองก็ข้างล่างมีประโยชน์ใช่ ซึ่งผมก็เลยติดท่า Leech Life ให้มันนะเพราะเป็นท่าแมลงที่มี damage แล้วก็สามารถดูดเลือดได้ด้วย นี่มันเขียนอยู่ว่า absorb นี่ absorb คำว่า absorb เนี่ย ใช่ไหมมันสามารถดูดเลือดได้นะซึ่ง <coughs> วิธีต่อมาเป็น levitate อย่างที่เรารู้กันนะครับนะว่า levitate ก็คืออาบิที่จะทำให้ไม่โดนการตีธาตุดินแล้วก็ ธาตุ บินจะตีไม่ค่อยเข้านี่เมื่อกี้ผมพูดว่าดินหรือบินวะเนี่ยเอาเป็นว่ามันคือธาตุดินนะที่ตีไม่ค่อยเข้า ไม่ดินอ่ะตีไม่เข้าเลยแต่ว่าบินอ่ะตีไม่ค่อยเข้า ต่อมาครับ Nocturnal ปะเป็นอาบิที่จะบวกความตีธาตุประเภทมืด 25% Take 25% Rest from Dark ทับ Fairy คืออะไรไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหมายถึงอะไรเพราะว่าผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะ ส่วนอาบิต่อมา ผมไม่อ่านแล้วกัน <laughs> ถ้าประเภทผีนะครับจะแรงขึ้น20 ถึง 50% เมื่อเลือดมี1/3 คล้ายๆกับ ability Blaze Torrent กับ Swarm ไหมมันคล้ายๆกันเปล่าวะคือ Torrent เป็น Swarm แล้วก็ Blaze เอ้ยขอไล่ใหม่นะ มี Torrent Overgrow แล้วก็ Swarm แล้วก็ Blaze ซึ่งมันเป็นของธาตุไฟแมลงน้ำแล้วก็พืชใช่ มันคล้ายๆกันปะแต่ว่าอันนี้มันของธาตุผีอะไรเงี้ยน่าจะใช่นะ ส่วนนิสัยครับ ผมตั้งเป็น Jolly นะ บวก speed ลบ special attack นี่ stat ก็ประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าใครรู้นะถ้าคนบางคนไม่รู้นะว่านอยเวิร์นปกติจะเล่นสายเวท แต่ว่านอยเวิร์นตัวนี้เล่นสายกายภาพนะ ก็ถูกแล้วแหละ เพราะว่าถ้าหินเวทมันมีน้อยนะ มีในหัวผมอ่ะก็มีแค่พวก power gem อะไรเงี้ยมั้ง เออ ถ้าหินเวทมันน้อยเนาะ ส่วนท่านะครับมันมี Spirit Shackle ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมก็เลยติดไว้นี่แหละ มันแรงด้วย แล้วก็เป็นท่าของจูนิเปอร์นะลูกรักผม ใช้ลูกรักตัวหนึ่ง แล้วก็ท่าต่อมาครับจะเป็น Stone Edge นะความแม่นยำ 85% damage 100 แรงกว่า Spirit Shackle นิดนึง แล้วก็ต่อมา Wing Attack ครับ เอาไว้เผื่อแบบ ก็ยังรู้นะว่ายิมต่อไปเป็นยิมต่อสู้ ผมก็เลยต้องติดท่านี้เผื่อไว้นะ แล้วก็ต่อไปนะเป็น Leech Life ครับท่าดูดเลือดอย่างที่ผมว่าไปแหละ ซึ่งผมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไอเทมแหละ เป็น Air Balloon เนี่ยผมจะเปลี่ยนอย่างอื่นอยู่แล้ว ค่อยเปลี่ยน ผมไม่ลืมแน่ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มีชื่อว่าซิมิพูป่ะซิมิ เอาไปว่าผมเรียกว่าไอลิงพลังจิตแล้วกันนะ ปกตินะครับ ผมต้องอธิบายก่อนว่าตัวนี้ปกติมันเป็นธาตุน้ำนั่นเอง เป็นโปเกมอนจาก Gen 5 มันต้องใช้หินน้ำในการอีโว แต่ตัวนี้นะเป็นธาตุพลังจิต เขามาปรับธาตุใหม่แหละ ซึ่งมันจะมีอีก2ตัว ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าธาตุอะไรนะ ซึ่งนี่ครับ อบิแรกของมันเป็น Magic Power อันอื่นผมเล่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อันเนี้ยคือท่าที่โจมตีเบากว่า60 จะแรงขึ้น 50% ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะผมเลยติดท่าอื่นดีกว่า แล้วก็ติด Magic Power ดีกว่า ต่อมา Super Luck นั่นเอง อบิคุ้นเคยของเรา ที่แนะนำเอาไปติดกับไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะ ลิงอ่ะ เออ เอาไว้ติดกับลิงอีกลิงตัวหนึ่งมันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวขอนึกชื่อเอปอมไม่ใช่ใช่เอปอม บวกโอกาส critical ครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้หาไอเทมให้มันเลยเพราะยังนึกไม่ออก เดี๋ยวนึกออกค่อยใส่แล้วกัน <coughs> ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ติด choice บวกพลังโจมตีเวท หรือติด choice บวก speed อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเรียน Fake Out ได้เว้ยเนี่ย มันเรียน Fake Out ได้ คือถ้าเรา Fake Out ปุ๊บ เนี่ย เยี่ยมทีนี้ พวก choice ก็จะแบบ จากที่ช่วยเราให้เล่นง่ายกลายเป็นช่วยเล่นยากแทน ต่อมาครับอบิ Super Luck เนาะผมพูดไปแล้ว ต่อไปอบิอันที่3นะครับ ชื่อมันอ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> ผมอ่านไม่ออก ผมไม่อ่านอะไรกัน อันนี้มันบอกว่า จะทำให้ผมจะไปอะไรกันนะ จะทำให้ท่าที่มันโจมตีเข้า super effective หรือคูณ2หรือคูณ4คูณ4เกี่ยววะน่าจะเกี่ยวแหละ แรงขึ้น 25%นะ ใช่ จากปกติที่ตีเข้าคูณ2ก็อาจจะกลายเป็นแบบคูณ 2.5 25อะไรเงี้ย 2.25 น่าจะประมาณนั้นมั้ง ส่วนอีกอบิหนึ่งครับ กัตโตนี่เป็นอบิที่มันบอกอะไรเนี่ย กินเบอร์รี่อะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนคำหนังผมอ่านไม่ออก ใช่ ผมเปรไม่ได้ดิ ส่วนท่านะครับ move นะไอ้ stat ก่อน stat ผมมาเป็นบวก special attack ลบ attack นะ ก็จะประมาณนี้เลย เน้นตีเวทแรงๆเลยอ่ะเออ แล้วก็ speed กลางๆ attack ขนาดผมลบ attack นะ ส่วนท่าครับมีFake Out นะ เป็นท่า priority บวก1 ไม่สิมันบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันได้ออกก่อนตลอดแหละ เป็นท่าที่โจมตีแล้วติดชะงักครับ damage เบาไปนิดนึงแต่ว่าคุ้มแหละใช่เพราะหลายตัวก็มี standee นะแล้วก็ท่าต่อมานะเป็น Focus Blast ท่าต่อสู้สายเวท โคตรแรงข้อเสียความแม่นยำต่ำ ใช่ ซึ่งมันก็แรงจริงนะ ถ้าอะไรก็ไม่รู้อะ damage 120อะแรงเกิน ถ้าจะมา Psy Strike เป็นท่าพลังจิตนะครับนะ การนี้ก็แรงแหละแรงแรงแรงตัวต่อมาเป็น Shadow Ball นะครับความแม่นยำ100 damage 85เผื่อเอาไว้ตีโปเกมอนผีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อาจจะไปเจอโปเกมอนผี เฮ้ยทำไมติด Dark เผาวะ เพราะว่าธาตุมืดสำหรับผมนะ มีประโยชน์กว่าธาตุผี ธาตุผีมีอะไร ธาตุผีกับธาตุมืดมันต่างกันตรงที่ว่าธาตุผีอ่ะมันจะไม่โดนการโจมตีของธาตุต่อสู้แล้วก็ธาตุ normal ใช่ส่วนธาตุมืดมันก็ มีข้อด้อยกว่าที่มันไม่ค่อย มันโดนการโจมตีทุกธาตุเลยได้มันไม่ค่อยหลบ มันเรียกว่าไงเดี๋ยว เอาง่ายคือ เอาง่ายๆนะคือในความคิดของผมอ่ะสองธาตุนี้มันแทบไม่ต่างกันเลย จริง แล้วธาตุมืดเผลอๆจะได้เปรียบธาตุผีด้วยซ้ำไป สำหรับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยว part นี้ก็น่าจะเท่านี้แหละนะเดี๋ยวผมจะไม่มีเวลาไปตัดคลิปแล้วก็ พอตอนนี้มันก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนี่หว่าเฮ้ย ค่ำแล้วนี่หว่าจะลงคลิปทันไหมเนี่ยวันนี้เอาเป็นว่าผมจะพยายามรีบตัดแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ลงในวันนี้วันนี้เป็นอะไรนะวันอังคารป่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้ทันวันนี้แล้วกันนะ ว่าหลังๆมานี้ผมเน้นตัดต่อมากกว่านะมันเลยจะลงคลิปช้าใช่ หากช้าก็อย่า ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะโอเค ส่วน Shorts อย่างที่บอกไปครับผมจะไม่ลงครับถ้าลงเดี๋ยวโดนแบนอีกแน่ๆโอเคสำหรับคนที่ชอบไปเริ่มกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยแต่ part นี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะบ๊ายบายเดี๋ยว part หน้าก็น่าจะไปตะลุย ยิมต่อสู้ก่อนที่ไปยิมต่อสู้ก็น่าจะมีไปโซนฝั่งขวาของยิมหินก่อนละมั้งนะ